ตามสเปค ต้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
มัน
เป็นน้องน้องฝน
คลิปนี้ผมจะพามาดู อลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมเครื่องนี่ครับ ที่ผมแกะนะครับ นี่ครับ
มี
รอบนี้ไม่มีติดเหล็กครับ
ก็จ้อง
วันนี้ผมจะไปส่งไกลหน่อยนะครับ นี่ครับ วันนี้ผมจะว่าผมจะไปส่งที่
ปลาใจผม
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
เพราะว่าขอนแก่นราคาไม่ตก
คนเกียนไกลแล้วคนเกียน
แต่ ที่กาฬสินธุ์เอาไปเยอะๆ เขาลดลง แต่เอาไปน้อยๆเขาเพิ่มขึ้น ไม่รู้เขาซื้อยังไงครับ ราคาไม่นิ่ง ที่จริงผมมีที่ส่งผมอยู่ประมาณ 2-3 ที่นะครับ นี่ครับ ถ้าตรงไหนลด
เป็นหนุ่มแก่นคอน
ผมก็ไม่ไป ถ้าตรงไหนขึ้น ผมไปตรงนั้นนะครับ เพราะว่าผมซื้อมา ผมก็ต้องการกำไร ใครๆก็อยากได้กำไรครับ นี่ครับ
ใช่
1 ลัง 2 ลัง
คนต้องมีกำไรกัน
3 4 5 ลังครับ
แล้วกระบอกกาแฟกันนะ
ก็เต็ม 5 ลัง เป็นโลเครื่องครับ
น้องเสื้ออะไรล่ะ
โลเครื่องด้วยครับ โลหนา
ฮะอ่ะถูก น้องเสื้อจังได๋
ซื้ออย่างนี้
หัว เป็น
เครื่องโลหนาแล้วก็ นี่ครับ
ถามยายเกลือ
กำลังแกะครับ อันนี้นี่ครับ
เอเชีย
กำลังแกะ
เอเชีย
ซ้ายรอเนาะเอเชีย
แกะแยกเครื่องครับ อีกคนนึงก็แกะเครื่อง อีกคนนึงก็เอาเหล็กออก ส่วนผมตัดครับ นี่ครับ ตัดตัวนี้ครับ ใช้
เอเชีย
ไฟเบอร์ครับตัดนี่ครับไฟเบอร์ตัด เอามือจับแล้วก็
เอเชีย
เท้าเหยียบไว้นะครับ ต้องชำนาญนะครับ การตัด ถ้าคนไม่ชำนาญอย่าไปตัดนะครับ แนะนำว่าอย่าตัดดีกว่า
เอามาขายให้ผมครับ
เพราะว่าการตัดนี่ อันตรายมากนะครับ
โอ้โห
เพื่อความปลอดภัย
สัตว์เอ้ย
นะครับ
หันไม่ออกเลย
ระยะนี้ไม่เคยพลาด ออกแน่นอน
วิธีการทำงานก็
โอ้
นั่งทั้งวันครับ นั่งแกะโล นะครับ
โอ้
ทองแดงผมก็มีนะครับ ผมยังไม่ได้ลงคลิปทองแดง เดี๋ยววันนี้ผมจะลงนะครับ คลิปทองแดงฝากติดตามด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ เช้านี้ก็ลง คลิปกล้วยนะครับฝากดูด้วยครับ
กำลังว่าเอามา ซับในจะบาย
ครับอันนี้เป็นโลเครื่องครับเครื่อง อันนี้แยกมาชิ้นใหญ่ๆนี่จะเป็นส่วนมากจะเป็นเครื่อง ครับอันนี้จะเป็นหนา ส่วนมากส่งโลกใหญ่ๆนี่เขาจะ ให้คัดนะครับมีน้อยมีมาก เขาให้แยกหมดนะครับ คาบู เป็นตะกั่วครับนี่ครับ ต้องแยกครับ แล้วก็ก้ามเบรกรถมอเตอร์ไซค์นี่ครับคาบู วันนี้คาบูเยอะมากครับนี่ครับ คาบูเลเตอร์ ก็ชวน เนี่ยตัวนี้ก็เป็นโลนาครับ นี่ครับ พวกนี้โลนานี่ครับ
สักก่อนนะครับท่านผู้ชม
ส่วนคาบูเป็นอลูมิเนียมก็มีนะครับ อันนี้เป็นตะกั่วครับถ้าตะกั่วก็ จะแพงหน่อยนะครับ แพงกว่าอลูมิเนียมนะครับ มันจะมีตะกั่วแข็งตะกั่วอ่อน
ใจเสีย กินนะจะบัน
โอ้หลายอย่างครับต้องแยกให้ดีครับ การแยก
กัดไปหลาย
ถ้าเราไม่แยกไปเขาก็ซื้อรวมนะครับ เอาไปใหม่ๆนี่เขาแยกให้อยู่แต่ถ้าเอาไปบ่อยๆนี่เขาอาจจะไม่แยกครับ เขาสอนการแยกเฉพาะครั้งแรกครับ อันนี้เป็น มิเนียมรวมครับรวม ยังไม่แยกครับ ใบพัดลม คลิปนี้พูดแต่เรื่องโลมิเนียมนะครับ ส่วนทองแดง ต้องรอฟังคลิปต่อไปครับ ถ้าใครอยากดูก็
แดงขาด
รอดูคลิปต่อไป นะครับ
สกัดหมุนซะที่ใดนั้นมาเลยสกัดให้หมุนซะ ขาดไปเลย
นี่ทีมงานครับเหมือนเดิม เมื่อวานนี้ลงคลิปตัดโครงมอไซค์ครับ ก็ตัดเสร็จแล้วครับ โครงรถ